น้องไคโตะติดหัวนม มาดูกันนะคะ ไอจะทดลองครั้งแรกที่ให้น้องไคโตะดูดนะคะ ดูซิว่าน้องจะทำยังไง <laughs> นำไม่ได้อยู่ปะปะ น้องไม่ดูดนะคะ ไอ้ยะ ไอ้ยะอะดูดลูกดูด เพราะว่าน้องจะติดอมมือ น้องไคโตะติดอมมือ เวลาหม่าม้าไม่เอานมให้กินน้องจะเนี่ยเห็นไหมคุณ ดูปากสิดูปาก ฮะ <laughs> น้องไม่ดูดนะคะ น้องไคโตะไม่ดูด ปล่อยทิ้ง หมดละ <laughs> ดับไม่เด็ด ไม่ได้ ไม่เอา ไม่เอา ไม่ได้ขับรถ <laughs> ไก่ตก ดับแม่หนาหนอ ไม่เอานะคะ ไม่เอาเห็นไหม เวลาน้องปากว่างน้องจะดูดแบบนี้อายาจะเอาจุกล่อ ให้น้องดูดนะคะ น้ำไม่ โซไดโอ <laughs> น้องไก่โต คือว่าดูดลูก ดาเมเดส <laughs> อีลานายไม่เอา ไม่เอา ไม่พูด ไม่เอา ไม่พูด ดูปากสิ เนี่ย เวลาให้ดูดก็ไม่ดูด เราก็จะมาดูดนิ้วมือตัวเอง โอ้ยนะ พ่อใหญ่ไข่โต เจ้าคือบ่ดูด <laughs> ดาเมดาปะปาดาเมเดส นั้น <laughs> ดูดเลยลูก บ่เอาดอกพี่น้องเอ้ยเหนียวแตกกระพร้อมกัน ชีจิ้งจ่องจิ้งจ่องจิ้งจ่องกะจิ้งจ่องจิ้งจ่องกะจิ้งจ่องจิ้งจ่อง เอาหางไต่หางไต่ ป้าสิกินไห่ปะล่ะ <laughs> บ่เอา ไม่เอาโอ้ยหนูทำไมไม่กินล่ะลูก แล้วบ่เอาดอกโอ้ อย่าไม่ น้องไข่โตไม่เอา <laughs> บ่เอาละ น้องไคโตะ ให้พ่อดูลูกนะคะแต่ว่า ทำไมลูกต้องได้ดูพ่อคะ ดูน้องไคโตะยันป๊าป๊า ไคโตะคุงパパに呼んでるね。パパ起きれよ。ほらほらほら。 <laughs> ตีนยันป้าป้าพันตีนยันป้าป้าパパのキットバスだよ。いやいや、すごいすごい。ปลุกเลยปลุกเลยลูกปลุกป้าป้าเลย ปลุกเลย ป้าป้าตื่นเร็วป้าป้าตื่นเร็ว ตื่นเร็วมาเล่นก่อนเร็วมาเล่นกับหนูก่อนเร็ว มาเล่นกับหนูก่อนเร็ว ให้พ่อเฝ้าลูกเฝ้าจนนอนหลับอีหลี โอ้ ไม่ได้เลยไม่ได้เลยนะเนี่ย <laughs> ไม่ได้เลยนะเนี่ย ปลุกเร็วปลุกเร็ว เรียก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 ป๊าป๊าเร็ว ป๊าตื่นเร็วฮายาคุ ฮายาคุคิเตโอ อ๋อมันตีนยันเลยอ่ะตีนยัน <laughs> พันเหี่ยวแตก เฮ้ยผู้ใดเหี่ยวแตก มาม่าตาคุชินายะ มาม่าไม่อุ้มหรอกนะบ่อุ้มดอกบ่อุ้มเด้อ เพิ่นคิดว่าแม่สิอุ้มซะแล้ว ออกกำลังกายขาแล้วลูก มดโตมดโตมดโตพอเพิ่นก็ขนหลาย พับเพิ่นก็ขนหลายขนหลาย พอเพิ่นก็ขนหลายขนหลาย ผู้ลูกปลุกได้ก็บ่ตื่น ปลุกได้ก็ไม่ตื่นหรอกครับ ปลุกได้ก็ไม่ตื่นหรอกครับไอ้ไอ้วาลาเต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 เอ้ยเอ้ย ย่า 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 ไอ้ย่าเพิ่นว่าแม่นแม่สิเอาเข้าปากเพิ่นซะแล้วเฮ้ย เฮ้ย พูดเลย อามา ป้าป้าแต่ยนเด้ ป้าป้า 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 <laughs> เอิ้นได้พอกับบ่ตื่นอ๋อ เกิดเหตุน้องไคโตะไม่สบายหำนะคะ ว่าน่ะตีนยันตุ้ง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  เนื่องจากน้องไคโตะเหี่ยวแตก ไม่สบายหำครับ มาม่าเปลี่ยนแพมเพิร์สให้หน่อย มาม่าおむつがしんしてくれもっと洋服いっぱいってねดึงเสื้อขึ้นลูก ดึงเสื้อขึ้นเลย ดึงเสื้อขึ้นเลย ดึงเสื้อขึ้นเลยเดี๋ยว พยายาม นิ้วมือนางจะพยายาม อยากจะดึงเสื้อตัวเองขึ้นให้มาม่าแก้แพมเพิร์สให้ <laughs> เอายันเลยลูกเอายันเข้าไป ยันเข้าไป หนหวยหนหวย อยู่ว่าเป็นแล้ว เริ่มหยาดากหยาหำแล้ว เอาดึงเสื้อขึ้นลูก洋服いっぱいって洋服いっぱいってそうですそうですそうですそうแล้ว <laughs> สั้นขนแล้ว สั้นขนแล้ว ไก่โต ดึงเสื้อขึ้นดึงเสื้อดึงเสื้อมาม่ามาม่าสุโกย อะไรอะไร จ้ามาม่าทำให้ลูก เดี๋ยวเปลี่ยนแพมเพิร์สให้น้องไคโตะก่อนนะครับ ดึงเสื้อขึ้นแล้ว เกิดอะไรขึ้น เมื่อน้องไคโตะเยี่ยวแตก เหี่ยวแล้ว ว่าเป็นตะยูแล้ว ว่าสบายหำแล้ว กระดึบไปกระดึบมาแล้วไคโตะคุงおしっこ出たですね。どうするの？ママどうするですか？ทำยังไงเอ่ย ทำยังไงเอ่ยให้มาม่าเปลี่ยนแพมเพิร์สให้หนูต้องทำยังไงเอ่ย มาม่าโยนเดรุ